รู้หรือไม่โปรตุเกสเป็นชนชาติที่ค้าขายกับอยุธยาเป็นชาติแรกจากยุโรป อ้างอิงจากหนังสือประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยา พ.ศ. 2054 นายอัลฟองโซ เดอ อัลบูเคิร์ก ผู้สำเร็จราชการโปรตุเกสประจำเอเชีย ได้ส่งทูต คือ นายดูเตอร์เต้ เฟอร์นันเดส เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยา และได้เข้ามาเป็นทหารอาสาในพระราชอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาอีกด้วย โดยมีหลักฐานการสร้างหมู่บ้านโปรตุเกสที่ตำบลสำเภาล่ม บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวโปรตุเกสที่เข้ามาในพระนครศรีอยุธยา โดยสินค้าที่โปรตุเกสเข้ามาขายให้แก่กรุงศรีอยุธยาคือ ข้าว ปลาแห้ง ปลาเค็ม ผัก ครั่ง กำยาน เครื่องเทศ พริกไทย ไม้ฝาง ตะกั่ว ดีบุก เงิน ทอง และงาช้าง ท่านใดที่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ ศ. 2054 นายอัลฟองโซ ดู อัลบูเคิร์ก ได้ส่งทูต พ.ศ. 2054 นายอัลฟองโซ บู อัลบูเคิร์ก